ครับพบกับช่องรถไถลั่นทุ่งนะครับวันนี้ผมก็จะมาพาทัวร์บ้านที่ผมอยู่นะครับ นี่นะครับก็คือทางเข้าประตูหน้าบ้านของผมเองนะครับนี่นะครับ เข้าหน้าบ้านของผมเองนะครับ ตรงนี้ก็คือ รถไถคูโบต้า L4018 SP นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูหน้าบ้านนะครับ ท่านผู้ชม กล้องอาจจะสั่นๆนิดนึงครับเพราะว่าผมไม่มีการสั่นนะครับ ก็ขออภัย ทุกคลิปด้วยนะครับที่ผม บอกมานะครับ นี่นะครับก็คือบ้านของ ผมเองนะครับ นี่นะ นี่นะครับ นี่นะ คือบ้านที่ผมอยู่เลยนะครับนี่ ตรงนี้เลยนะครับ นี่นะฮะ คือบ้านของผม อยู่ในตอนนี้ปัจจุบัน นี่เลยนะครับ แบตเตอรี่ครับ นี่นะครับ ก็ด้านหลังก็เป็นคอกวัวเก่านะครับ นี่ครับ นี่ก็คือบ้านของ แม่ผมอีกคนหนึ่งนะครับ นี่นะ ก็ นะครับตรงนู้นก็แม่แท้นะครับ นู่นนะครับ ตรงนี้ก็มีรถจอดอยู่ เป็นบางส่วนนะครับ นี่นะครับ ทานหลังบ้านของ ผมเองนะครับ นี่ก็มีต้นมงต้นไม้นะครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็นเวลาวาน ของกลางๆนะครับ ก็มีต้นไผ่นะครับ ตรงนู้นนะฮะ แล้วก็ มีตรงโรงจอดรถที่ ตากข้าวนาปรังไว้อยู่นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้เป็นโรงจอดรถนะครับ ก็มีอะไรมีข้าวด้วยนะครับ ขอมาดูข้าว นี่นะครับ ครับก็คือตรงกำแพงด้านหนึ่งนะครับนี่ก็บ้านพี่น้องกันนะครับ เพื่อนบ้านนั่นแหละครับ เขาก็เดินมา ทางนี้เลยนะครับ ก็เดินมาเลยนะ ก็จะพบนี่ ก็เป็นต้น ต้นอะไรไม่รู้ผมลืมละ ก็เป็นแถวหลังบ้านนะครับ แล้วก็มีโอ่งอยู่ครับ มีต้น มะเขือนะครับ อันนี้บ้านผมเรียกนะ นี่ก็เดี๋ยวผมพา ไปดู นี่ครับอีกบ้านหลังหนึ่งนะครับ ที่มีใครอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมพาดูรถว่ามีรถกี่คันในจอดอยู่ในนี้คันที่หนึ่ง คันที่สองนะครับหนุน คันสามนี่นะครับ คันสี่ก็คือรถไถนะครับ สี่คือรถไถคันห้าก็รถสี่ประตูนะครับ ก็คันหก มอไซค์เวฟนะครับคันเจ็ด MX นะครับ คันแปดก็ จักรยาน เสือภูเขาสีแดงนะครับแล้วก็จักรยาน ธรรมดานะครับ นี่นะครับ บ้านผมบรรยากาศร่มรื่นครับ นี่ครับ ก็ในบ้านนะครับก็มียายนั่งดูทีวีนะครับ นี่ครับก็เดินอันนี้บ้านหลังกลางนะครับ เดินผ่านมานะครับ ก็เจอ ที่ไว้นมที่ไว้ขนมนะครับอาจจะรกๆนิดนึงนะครับ มีนมเยอะแยะมากมายครับ ก็มี ห้องก็มีครัว อาจจะรกๆนิดนึงนะครับ นี่นะ ตรงนี้ก็ เป็นพวก มาม่า ขนมนะครับ ครับก็เป็นที่ ทำข้าวเหนียว ทำข้าวกินนะครับ นึ่งข้าวตรงนี้ก็หม้อข้าวนะครับ ก็รกนิดนึงเหมือนเดิมครับ นี่ครับก็เป็นที่ ข้าวนะครับ พอตรงนี้ก็มีคอกวัวเก่านะ ก็มีคอกวัวเก่านะครับ ก็มีห้องน้ำสองห้องน้ำนะครับบ้านหลังกลาง นะครับ ก็นะ นี่นะครับ เดี๋ยวนะก็มีของแถมของคูโบต้านะครับ จะพามาดูของแถมของคูโบต้าด้วยนะครับ ก็มีปั๊มลม นะครับ ก็มี จระบี ก็มี ที่อัดจระบีหนึ่งอัน ก็มี ค้อนปอนมัน ก็มีของลอตเตอรี่นะครับหนึ่งอันก็ฉีดน้ำแล้วก็ที่เติมน้ำมัน สายดูดน้ำมันแล้วก็ ที่เป่าลมกับเครื่องนั้น นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับ กำลังคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ ไปละ